สร้างคุณประชาชนมา คลิปนี้อยู่ที่สังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับมาไหว้พระนะครับที่วัดวังก์วิเวการามนะครับ เป็นวัดของหลวงพ่ออุตตมะนะครับ ร่วมกันกับชาวบ้านอพยพชาวกะเหรี่ยงและชาวมอญนะฮะที่สร้างขึ้นมาเมื่อปี 2496 อยู่ใกล้ชายแดนไทยพม่านะฮะห่างจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีประมาณสัก220 กิโลเมตร ส่วนชื่อวัดหลวงพ่ออุตตมะนะครับ ก็เป็นชื่อที่ชาวบ้านเรียกกันขึ้นมา เมื่อก่อนนั้นนะครับ วัดวังก์วิเวการามนี้ตั้งอยู่บน เนินเขาสูงนะครับ ที่เรียกว่าสามประสบ เป็นจุดที่แม่น้ำสามสายคือแม่น้ำซองกาเลีย แม่น้ำบีคลี่ และก็แม่น้ำลันตีนะครับ ไหลมารวมกัน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ วัดวังก์วิเวการามแห่งนี้นะครับ หรือชื่อเดิมก็คือวัดหลวงพ่ออุตตมะนะครับ ก็เป็นแหล่งรวมศรัทธานะครับของชาวไทยนะครับ ชาวกะเหรี่ยงและก็ชาวมอญนะครับ มาช้านานนะฮะด้วยศรัทธาใน บารมีและก็คำสั่งสอนคุณงามความดีขององค์หลวงพ่ออุตตมะนะครับ วัดแห่งนี้ก็เป็น ที่ได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบันนะครับ ที่ผู้คนหรือพุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใสศรัทธาในตัวของหลวงพ่ออุตตมะนะครับ เดินทางมากราบไหว้มา ขอพรนะครับ ซึ่งภายในวัดนี้ก็มี ยังคงเก็บนะครับ ยังคงเก็บสรีระของหลวงพ่ออุตตมะไว้นะครับ ที่อยู่ด้านบนนู้นนะครับ ส่วนด้านหน้าที่เห็น อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นรูปเหมือนครับ เป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อนะครับ สรีระนี้จะอยู่ด้านบนครับ ด้านในนะฮะ ก็ ยังคงเก็บรักษาสรีระของหลวงพ่อท่านไว้นะครับ ให้หวนรำลึกถึงคุณงามความดีนะครับคำสั่งสอนของหลวงพ่อท่านนะครับ หลวงพ่ออุตตมะนี่ก็เป็นหลวงพ่อที่ผู้คนให้ความนับถือศรัทธาค่อนข้างมากนะครับ ท่านก็เป็นพระชาวมอญนะครับ ที่มาสร้างคุณประโยชน์ในทางพุทธศาสนามากมายนะฮะ